อยากมีรายได้เสริมแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีวันนี้นะคะ มีหนึ่งไอเดียนะ รายได้เสริมจากการขายขนมนะคะ เราจะทำขนมเค้กกล้วยหอมนะทำง่ายนะคะ ขายคล่องคนชอบนะ เริ่มจากกล้วยหอมสุกงอมนะคะบดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ใช้ส้อมบดก็ได้เนาะ นี่นะคะบดให้ละเอียดแบบนี้จากนั้นนะคะ ตามด้วยนะ เราจะตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปผสมนะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ สูตรมันจะมีจุดทศนิยมเนื่องจากเป็นสูตรทำขายนะ เวลาเพื่อนๆทำปัดสูตรได้ แต่ถ้าใครนำไปคูณนะคะให้คงจุดทศนิยมไว้นะคะ จากนั้นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะแม่แหววร่อนแล้วนะคะ ผสมด้วยส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ อันนี้จะเป็น น้ำตาลที่ทานกับเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็เนยผสมให้เข้ากันนะคะ จนขึ้นฟูเนาะจะเห็นว่าน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนเป็นสีอ่อนนะ ขึ้นฟูแบบนี้ จากนั้นนะคะ ผสมไข่ไก่แล้วก็กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีผสมกันนะ ให้ไข่ไก่หมดครบทุกฟอง จากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นกล้วยหอมกับโยเกิร์ตนะคะ ลงไปผสมนะ จะใส่สลับกันนะคะ ก็คือใส่แป้งนะของแห้งแล้วก็ใส่กล้วยหอมนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะ จนกว่าจะหมดนะคะ เราก็จะผสมแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เพื่อนๆนะคะ จะตักใส่พิมพ์นะเหลี่ยมแบบนี้หรือใครจะบีบใส่เป็นแบบว่าถ้วยคัพเค้กก็ได้เนาะอันนี้แม่แหววทำให้ดูก็คือเราจะบีบใส่ถ้วยคัพเค้กนะ1อันนะ1เทเราจะไม่ใส่ตัวช็อกโกแลตชิพด้านบนนะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ 20 นาทีเนาะให้ลองใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะคะ ถ้ามันไม่ติดไม้จิ้มฟันก็คือมันสุกเนาะออกมานะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากว่าเพิ่ม value นะคะ ขายให้ได้ราคาก็ทำแพ็กเกจสวยๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สร้างรายได้เสริมง่ายๆ อุปกรณ์ไม่เยอะนะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันได้เลยนะคะ ขอให้ปังๆค่ะ